ไม่ได้ ให้ปู่ฤาษีอินทร์ดำขอนะขอนะขอนะขอให้ลูกให้หลานด้วยเถิด
บ่ตรงกัน
อะมุมิโอกาเสติทาธิวะอะอุ
บ่ตรงกันเนาะบานตรงเลขเนาะ
คักแล้ว
เนาะ
คักแล้ว
ให้โชคให้ลาภ
ปูให้คักแล้ว
เป็นเรื่องว่า
ปูที่หอกกอกยา
เออ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ข้าน้อยเอากอกยามาตอนปู่เอ้ย
เป็นไงล่ะ
จ้า
เป็นหนี้หลายเถอะบ่ลูก หนี้เป็นสินหลายลูกล่ะ
เป็นอยู่ปู่ บ่เจ้าค่ะ
มันเฮ็ดหยังอยู่คือบ่มานำเมียมันนั่น
เอ้ยอยู่ภูเก็ตคุณปู่เอ้ย
คือได้ไปเกี่ยวไก่เด้ภูเก็ตมันหยังล่ะภูเก็ต
ไปเย็ด จักกันน้อยก็บ่ฮู้คือกันละปู่ก็เจ้าว่า
เอาอยู่ดีมีแฮง
เจ้าค่ะ
ลูกหลานมาหาปู่ลูกบ่เบี้ยปู่บ่ลูกหลาน
บ่ปู่ลางเทื่อลูกหลานก็บ่ได้มาหาเพราะว่าลูกหลานก็ค่าให้ค่ามา ก็โดนๆก็ค่อยได้มาปู่เอ้ยก็ จังซี่ล่ะตามประสามนุษย์
ปู่มา ฤาษีหน่อยเรามาตีปู่เป็นหยังคือให้บ่ถือกัน ให้บ่ถือนี่ลูกหลานมันมีแนวให้บ่ถืออยู่ ปู่ให้ถืออยู่แต่มันบ่ถือ
เอาคือว่าจังซั่นเนาะ
คือว่าจังสั่นติปู
ปู่ก็บ่รู้ปู่ให้ลูกหลานถือโพดแต่ว่ามันยังบ่ถือ
โอ้เขาบ่ออกมาให้เนาะปู่เนาะ
ผู้ใดสิมาต่อกระยาให้ปู่แน่นอนนี่นะ
งวดนี้แหละ
มันบ่นั่นต้นปู
มันบ่นั่นมันเลยบ่ถือบ่ปู
งวดนี้ปู่สิบ่ปาก
บ่นั่น
งวดนี้
นั่นก็ไฟของเรา
ปู่สิบ่ปาก
สิเฮ็ดให้ล่วงเลยบ่ เจ้ามาเอานะ
ปู่ฝนเขียวให้อยู่งวดนี้
ตอนนี้ก็เป็นแม่ยิ่งนะ
ปู
มาต่อให้ปู่นะมา
ปูสิสูบยาบ่ปู
ปู่กอกง่ายๆมาต่อ
มาโลด
เอามาโลด
นั่นมาต่อให้ปู่นะ
เอาจุดให้ปูเด้อ
หลานมาตอนสาธุ
เอาสามกอกพร้อมกันรถบ่ล่ะปู
มันสิบ่ตายมันติ
<laughs>
มันสิบ่ปานเลขหกปีนไปคนละข้างกันเลขเก่า
มันยากตั้งแต่83มันออก38ซ้ำนี่ปู
งวดนี้มันสิบอกตัวเก่าติ
ให้จุดสามกอกแล้วเลขเขาสิเข้าสามตัว
เออ
เฮาก็สูบเทละกอกตัวลูกหลาน
เจละกอก
ครับ
ให้ปู่รถบัดนี้แล้วสินั่นแหละเฮาก็ค่อยนั่น
ปู
สูบแห้งๆเด้อปูเด้อ
เป็นผู้ชาย
จักติดบ่ติด
ต่อให้อีกเนี่ยต่ออีกไปจุดจุดให้จุด
จุดจุดฝุ่นจุดกัน
จุดให้ตอนเราหูบ เออนั่นน่ะนั่นจังแม่นมัน
เราด้วย
โอ้เป็นแต่แซ่บไว้ปูสูบยาไหม
ทวนตรวจตรวจ
โอ้ย
หอกดังทวน
ปุบทวนปุบทวนปู
ลูกหลาน โอ้ปูบ่ได้เมาซาเด้อ
<laughs> เมายาสูบบ่ปู
ปูบ่ได้เมาซายาสูบปูก็บ่ได้เมายาสูบ
เมาเลขบ่ปู
ปูเมายุง
เมา
ยุ่งหลายเนาะครับยุ่งหลายครับ
ยุ่งหลาย
ยุงมันบ่ตอดปูดอก มันไทเดียวกัน
ยุ่ง
มันกัดตัว
มันตอดก็สิตอดลูกตัวหลานปูละ
ปูกับไทยเดียวกันเนาะแม่นนี่เลีย
โอ้มันคือ83,000นี่เป็นหยัง มันมังกองไว้นี่แม่ลูกหล่ะเอาบ่เอาซั่นเอาบ่
เอาเอา
เอาจังไดก็เอาปูเอาตามใจปูแล้วครับ
ปูฝนเขียวไว้อยู่งวดนี่ปูให้ลูกหลานถืออยู่
ผู้ให้ตัวใด ผู้ให้ตัวใดก็จะตัวนั้นละ
แต่ว่ามันมีผู้ลักเรียกปูไปเสี่ยงไว้มันเลยบ่เข้า
เนี่ย
นี่ผู้รักก็ไปเสี่ยงบ่ปู
เบิ่งงวดนี้ปูบ่ป่าหรอก ปูฝนเขียวไว้อยู่
อืม
บุญกรรมมันมีตัวล่ะบุญบาปมันมี
นั่น
จำคำปูไว้
พอดีทั้งนั้นก็ได้
ต่ออยู่นี่ก็ได้ตัวนี้
โอ้นั่นนี่
<laughs> ปูมีเทียนอยู่นั่น อย่าบ่เมาปานใดว่าซั่นปูว่า บ่ถือข้อ
ว่า ว่ารุ่นญาติได้เอาซ่าอยู่มาฝากกู
เอาครับ ตอนนี้กำลัง ปูกำลังหยดเทียนนะครับใส่พื้น งวดก้อนหนานี่เขานะครับ83ตรงๆแม่นบ่น่ะ
แน่นอน
องค์กรเที่ยง
งวดที่ผ่านมาคือว่าไอ้หยดใส่ไอ้แขนคนมีโชคใส่เป็นไดมันพุ่งขึ้นบ่ล่ะ
โอ้คาถาดีอยู่ คาถาปูดีอยู่
ว่าจังได๋กว่า หลายสิบ้านซาหาบ้านนี้ ไปก็ว่าปูเขามาให้โชคให้ลาภลูกหลาน เขาพรรษาปูยังบ่บำเพ็ญเพียร มันสิเป็นเพียรได้จังไดลูกหลานเขามาหาก็กินเขาบ่ได้ ต้องให้ลูกให้หลานไป หนึ่งผ้าเป็นหนึ่งผ้าตาย หนึ่งผ้าอยาก หนึ่งผ้าหิวตัวลูกหลาน ลูกหลานมาหาแล้วกินลูกหลานบ่ได้ดอก ปูสิยอมงวดนี้ เป็นหยังก็ตามทางปูสิยอม ที่บำเพ็ญเพียรมาหลายๆพรรษาหลายๆพันปีหลายๆร้อยปี ยอมเพื่อให้ลูกให้หลานเพื่อให้มีโชคมีชัย ถึงปูที่บำเพ็ญเพียรชั่วกัปชั่วกัลป์ปูก็ยอมเพื่องวดนี้ให้ลูกให้หลาน จำคำปูไว้เด้อปูบ่เคยเว้าคัก คักปานนี้ทุกๆงวดงวดนี้ปูเว้าคักปานนี้แหละ มันตัวน้อยลูกหลานมันเบิ่งบ่ออก ตัวนี้ลูกหลานบัดนี้ พูดคือเหลือแท้
ผู้ใดเปิดเพลงเนาะ
ปู่จารึก ไว้ในผืนปัตตภีให้ลูกให้หลานงวดนี้ มันคือพูดคือเหลือแท้ วันนี้ผู้ให้ยูทูบทั้งหลายลูกหลานให้ลำลำด้วย ต่อให้มันก็ได้งวดมื้อนี้
ให้ FC นำเด้อปู่เด้อ
ก็ให้
มาโลดนั่น
เออเนี่ย ขอน้ำยาสมอนอนุญาตเด้อยาเด้อ
งาเพิ่นอนุญาตแล้ว
บ่ต้องอนุญาตดอก มันอยู่นำกันอยู่นี่ล่ะ ยังบ่สิใส่นำกันนะลูกอ่ะไต่มา
เอาไต่เลยไต่เลย
เอารุ่นบิ๊กเนาะปู่เนาะบัดนี้เนาะบิ๊กบิ๊กโลด
บาดนี้บ่ออกก็สิจักสิว่าจังไดแล้วกันเทียน
ใจเย็นๆเฮ็ดซ่าๆสิได้ผ้าเล่มงามเด้อลูกหลานเด้อ
เออครับรอชมไปนำกันครับผม มองไม่ชัดครับปู่
ชัดเจนบ่บาดนี้
86ครับผมเดี๋ยวปู่สิอยากซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
860
แต่ว่า
086
แต่ว่าแตะเก่าเพิ่นปู่เพิ่นให้เพิ่นจะให้สองคู่ดิครับ
ถือบ่ปู
รอเบิ่งว่าสิมีอีกบ่คู่หนึงครับผม
ปวดแล้ว โอ้บัดนี้เห็นคักบ่บัดนี้ คักบ่
ชัดเจนเลยปู่
เดี๋ยวให้ปู่เฮ็ดแล้วคนปู่สิบอกดอก
86ครับผม86ครับ
โอ้ตัวนี้ไปใส่ชัดเจนไว้บัด
คุณคำปานศูนย์จะมาไหมปู่ทำเป็นวงกลม ถ้าเป็นงวดที่ผ่านๆมาเนาะครับ ปู่วงกลมอ้อมไว้ซื่อๆครับผม จังงวดที่ 83
งวดนี้มาถึงตัวอ้อมมานี่
ฮะ
มาถึงตัวอ้อม
นะปู่ว่ามาถึงตัวอ้อม
แปลว่ามีศูนย์ตัวนี้เนาะปู่เนาะ
มีศูนย์ครับ
มันมาถึงตัวอ้อม
เอา
ศูนย์โกดเปอร์เซ็นต์
0 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โกดครับพ่อพี่น้อง
0 ล้านเปอร์เซ็นต์
กูบ่รู้จักล้านลูกหลานกูจักแต่โกด โกดเปอร์เซ็นต์
ดังขึ้นดังขึ้นไปเนาะ
โอ้ยแม่นอี รถคันขาวๆอยู่หน้าวัดนี่
บ่
อยู่ป่าแตงโม
ครับ วัดตะปูมากเหมือนเรามาเปิดเพลง
บ่งามเขาก็จิกออกจังซี่ ตูน้ำมามิหังพุทธังกโรติโอมปะกาเสตูตาทุกคนโสขอใครไม่ได้ ให้ปู่ฤาษีอินดำขอนะขอนะขอนะขอให้ลูกให้หลานด้วยเถิด
อยู่สั่งมั่งบ่จนดินลบบัดพี่น้องเนาะ
มาตรงกัน
อะมุมิโอกาเสติทาธิวะอะอุ
มาตรงกันไปเนาะบานเจ้าของปู่เวทเนาะบัดนี้
อ้าว
5775
คักแล้วบานคักแล้ว
เพิ่นให้เก้า
ปู่ให้คักแล้ว
เลขล่าง
มุนหอกกอกยา
เออคักแล้ว
หลานเอ้ย งวดนี้ปู่สิบ่เว้า ปู่ที่เก็บความในใจปู่ไว้นี่ล่ะ หลังจากมีโชคมีลาภแล้วแล้ว ให้ลูกให้เต้าเด้อพากันออกไปทำบุญลูกหลาน ปู่ให้ลูกให้หลาน ปู่บ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆกับลูกกับหลาน ขอให้สิ่งนี้คืนหาลูกหลานร้อยเท่าพันทวีคูณดูลูกหลานเด้อโชคลาภอันประเสริฐทั้งหลายที่ปู่มอบให้ เป็นเงินสร้างวัด สร้างว่าแล้วแต่ลูกแต่หลานสิมาซอย ลูกหลานผู้สร้างวัดสร้างว่าอยู่เด้อลูกหลานเด้อแล้วแต่ลูกแต่หลานเหลือกินเหลือใส่ค่อยสร้างลูกหลาน คันบ่พออยู่พอกินลูกหลานเอาไปใส่ซะก่อนเด้อกำแพงเด้อก่อนคำปู ให้ลูกให้หลานจงมีสุขมีชัย ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามี
คือโคตร
ตราบใดคันลูกหลานบ่เบื่อปูเขาปูเขาก็สิมาเยี่ยมลูกตามหลานคือเก่าลูกหลานเด้อสุขทุกคนให้ลูกหลานงวดนี้ ให้รวยๆให้เฮงๆ ให้ไม่ที่แก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาดโชคลาภให้ลอยมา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  สาธุเด้อลูกหลานในเทพบุตรเทวดาเทพาอารักขาพระพุ่มเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งสามภพ ให้มาบรรจบเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้มันออก086
086
086
โอ้
เอ็นเล็กน้อยนะทางเก็บมาด้วย
เนี่ย ปูคือว่าจะ08657ปูคือว่าว่าไง
อืมนั่นน่ะคิดคือว่ามาติ ก็มาตรงกันกับปู่เวสสุวรรณโนแต่เมื่อก่อนน่ะ
มากระดาษมาปูเขียนเห็นไหม
กระดาษมาเพิ่นเขียนให้เพิ่นบอก
เลขตัวนี้
นะปู
เลขตัวนี้ตรงกันกับอันพญานาคที่พระเจ้า
แต่ว่ามันกระดาษใบน้อยฮะ
ลง
ปากกาแดงบ่ปู
พญานาค
ปากกาสีแดงมาหน้ามา
ประกาศสีแดงแดงใหญ่
นะปู
เออคืออยู่บ้าน
เนาะ
กระดาษน้อยแต่เขียนตัวใหญ่รถปูให้เต็มกระดาษรถ
ครับเดี๋ยวปู่สิ ลงอักขระ
นะบัดนี้ปูสิเขียนให้
ใส่กระดาษครับผมลองเบิ่งว่าปู่เขียนแบบใดครับผม
ถ้าเบิ่งจักที่บัดว่าสิเป็นจังไดเอ้าเก็บโทรศัพท์เพียงนี้ไว้ก่อนมันหลายเพียงบ่
สมมติที่ปู่เวทเขียนสมมติเล่มใด ของคนมีโชคสิ
ครับผม
เนี่ย โอ้ยขากับขั้นคน โอ้ยมันบ่เป็นแต่นุ่งขาสั้นมากปานใด
ขาขาลอยเบิด
สั้นมาเลี้ยงยุงนี่เด่น
ยังไม่ไหว เป็นเก่งขายาวว่ามึง
ได้จะพาไปเบิ่งไกลๆครับผม
มันฮ้อนทำอะไร
แม่น
มันเลือกเกิดผู้ใหญ่
ได้กินทานจักหน่อยก่อนครับ
ครับ ลืมหัวทับหลานมา
มันก็ไม่น่าอยู่แต่ว่า
จะทางออกเมื่อคนละ
ศูนย์ ศูนย์นี่คือ มันก็คือ
อยู่ทางออกเมื่อเห็นบ่อน
ครับหลาน
ที่มีร้านค้าอยู่นอกบ้านนอกอำเภอ มีเยี่ยงกันน้อยนึงนะครับ ที่มี ประตูเสา นี่กันยึดไปทางนี้ซ้ายมือ
ที่เขาที่หนึ่ง
กันไปจะออกจากที่บุญรักไปนี่ซ้ายมือ กันมาจากมือดอนอยู่ขวามือ
ที่นอก
ครับอยู่นอกเห็นบ่เห็นมีร้านค้าร้านเดียวยังไงอยู่ข้างนอก
งวดนี้สีเหลืองครับผม
โทษครับ อันนี้ห้าจะเยอะเลย มีทางเขาเข้าไปข้างใน
ประตูเล็ก
ครับประตูเล็กครับ ตัวเน้นตัวเน้น
ตัวตรง
068
ถ้าออกสามตัวมันจะออก068
0อยู่หลักร้อย
แมน
วันนี้0อยู่หลักร้อย
ถ้าออก68นี่
น่าจะมา
แต่ว่า แต่พี่น้อง FC เดียว
น่าจะมา 68เขาเลขสุด
เขาเลขสูตร ถ้าเลขออก68 068 968 468แต่ว่าออก86บ่รับประกัน โอ้ยนี่
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ
1กับ7ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
แสดงว่าเป็น
เป็น 51นำ
51 51 15โอ้นั่นผู้เขียนไว้พร้อมแล้ว
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน ต่อให้กัน เออพอไป เป็นเลขสามเลขแปด เลขเจ็ด เลขถวายบุญนะพอเด้องวดนี้เป็นเลขถวายบุญ เป็นเลขผ้าป่าเป็นเลขต้นเงินงวดนี้ เพราะว่าเพิ่นจะพระพุทธรูปมาเดือนตุลานี่ ว่าภูเขาเสียวลงวัดเอาเบี้ยเอาโชคลาภลงไม่ให้ลูกหลานก็ประเมินเขาว่านะ ผมก็เลยถามแล้วนะ เรียกงวดนี้มีซ้ำนี่แหละ ตั้งภูขังพลัง
สาธุ
เอาซ้ำนี่
ครับ แก่นๆน้อยๆแข็งๆเนาะ
แข็งๆนะครับ
เรียกงวดนี้บ่หลายตัวเพราะว่าเพิ่นบ่ให้หลายตัวบ่ได้ซ้ำนี่
นี่ซ้ำนั่นที่กู
เห็นบ่งวด83ที่วงกลมไว้บ่มันตัวเลขข้างนอก
ครับ
กูยันงวยแตกทั้งสามตัว มันเป็นลักษณะนี้นะ
มันแตกสามตัวรถปู
กูยันแตกทั้งสามตัวอยู่
อย่าเพิ่งไปแม่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ